สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนใช้งานฟังก์ชันที่เกี่ยวกับวันที่และเวลานะคะ เป็นคลิปที่ สาม แล้วเนาะซึ่งวันนี้ค่ะฟังก์ชันที่เราจะสอนจะเป็นฟังก์ชัน workday และก็ฟังก์ชัน workday.intl อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับฟังก์ชัน workday กันก่อนนะ ฟังก์ชัน workday เนี่ยเขาจะเป็นฟังก์ชันนะคะที่ใช้หาว่าถ้าเรามีการกำหนดจำนวนวันทำงานล่วงหน้าไปแล้วนะคะ อย่างเช่นเรากำหนดจำนวนวันในการทำโครงการเนี่ย หกสิบ วันนะ แล้ววันที่เราทำโครงการเสร็จเนี่ยจะตรงกับวันใดในปฏิทิน เราก็จะใช้ฟังก์ชัน workday เนี่ยเข้ามาช่วยในการหานะคะโดยฟังก์ชัน workday เนี่ยเขาจะอนุญาตให้ใส่วันหยุดระหว่างนั้นได้ด้วยอาอาจจะเป็นวันหยุดประจำปีของเราอะเนาะว่าในหนึ่งปีเนี่ยบริษัทเรามีวันหยุดอะไรบ้าง เขาก็จะหักวันหยุดอันนั้นออกให้โดยที่ไม่ได้นำมาคำนวณในจำนวนวันที่เราใส่ไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟังก์ชัน workday เนี่ยเขาจะหักวันหยุดของเราอะค่ะ หักวันเสาร์อาทิตย์ออกนะ เขาจะไม่นำมาคำนวณด้วย แต่ถ้าเป็นฟังก์ชัน workday.intl ตรงนี้นะคะเราสามารถกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์ของเราได้ อย่างเช่นถ้าบริษัทเราเนี่ยหยุดวันจันทร์อังคาร วันพุธพฤหัส หรือจะหยุดแค่วันเสาร์วันเดียว วันอาทิตย์วันเดียว วันจันทร์วันอังคารวันพุธแค่วันเดียวอย่างเงี้ย เราสามารถกำหนดเข้าไปได้เลยนะคะนะในฟังก์ชัน workday.intl อันนี้ก็คือจะเป็นข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างฟังก์ชัน workday กับฟังก์ชัน workday.intl อ่าเดี๋ยวเราลองมาลงมือทำกันดีกว่านะคะ จะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ ตามตัวอย่างตรงนี้เขาให้เราคำนวณระยะเวลาในการทำโครงการ หกสิบ วัน แต่เราอยากจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อนว่าถ้าเป็นระยะเวลาน้อยๆเนี่ย แล้วเราเดี๋ยวเราลองนับตามปฏิทินตรงนี้ก่อนว่าหลักเกณฑ์มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคำนวณตามตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า โอเค แล้วมาตรงนี้ค่ะ พิมพ์เท่ากับ workday นะคะ อ่า มาแล้ว อ่า ตรงนี้ก็เขาจะให้ใส่ start date ก็คือจะเป็นวันที่เริ่มทำโครงการนะคะ ก็คือตรงนี้ขอใส่เป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ ก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคม ตรงนี้เราได้ใช้ฟังก์ชัน today ในการกำหนดวันที่ปัจจุบันไปแล้วเนาะ อ่ะ ดับเบิลคลิก เอ่อ คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา ตรงนี้นะคะจะเป็น days นะคะ ก็จะเป็นจำนวนวันที่เราได้กำหนดล่วงหน้าไปเนาะ ตรงนี้ขอใส่เป็น สิบ วันนะคะ เพื่อให้ ง่ายต่อการนับวันเนาะ เสร็จแล้วก็ กด enter ค่ะ อ่า ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเริ่มทำโครงการนะคะ ตรงนี้ก็คือวันจัดปัจจุบันคือวันที่ เก้า นะคะ เป็นวันพฤหัส แล้วนับออกไปอีก สิบ วันนะคะ โดยไม่นับรวมวันเสาร์อาทิตย์ก็คือเขาจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม งั้นเดี๋ยวเราลองนับตามปฏิทินดูนะคะ เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้น นะคะ เราก็จะเริ่มนับจากวันถัดไปนะคะ เป็นวันที่หนึ่งก็คือวันศุกร์นั่นเอง อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่ง แล้วเสาร์อาทิตย์ไม่นับก็เว้นไปนะคะ วันจันทร์เป็นวันที่สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันจันทร์เป็นวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นก็จะตกเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนพฤษภาคมก็คือจะเป็นวันที่ เราทำโครงการนั้นอะแล้วเสร็จนะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หลักเกณฑ์ของเขา อ่า ถัดไปเรามาดูอันนี้ ถ้าเป็น หักวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หัก วันหยุดประจำปีด้วย เพราะว่าใน การทำงานจริงอะเนาะ บริษัทของเราอะเขาก็จะมีวันหยุดประจำปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถระบุเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ พิมพ์เท่ากับ workday อ่า ดับเบิลคลิกค่ะ start date ก็วันปัจจุบันนะ comma days นะคะ ก็ขอใส่เป็น สิบ วันเนาะ เสร็จแล้วก็ comma ตรง holidays นะคะ ตรงนี้เราได้กำหนดวันหยุดมาแล้วนะคะ วันหยุดประจำปีนะ เดี๋ยวเราขอเลือกทั้งหมดเลยละกันนะคะ ทั้งปีเลยนะ อ่า ตรงนี้นะคะ เลือกคลุมหมดละ เสร็จแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วเรากด enter ค่ะ ตรงนี้ค่ะเขาก็จะแสดงออกมาเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งอาจจะมากกว่าการหยุดแค่เสาร์การหยุดเสาร์อาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาไล่วันหยุดตรงนี้นิดนึง อ่า ตรงนี้ค่ะ นี่ เราจะมีวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ย เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเรากำหนดให้เป็นวันหยุดของบริษัทเนาะ ซึ่งเขาก็จะไม่นับรวมวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภา อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาไล่ด้วยตาในปฏิทินของเรากันนะคะ ก็คือวันนี้คือวันที่เก้าเนาะที่เรากำหนดเป็นวัน เอ่อ เริ่มทำโครงการใช่ไหมคะ งั้นเราก็นับวันที่สิบเป็นวันที่หนึ่ง เว้นเสาร์อาทิตย์ก็ วันจันทร์เป็นวันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้ววันที่ ยี่สิบสอง เป็นวันหยุด เราไม่นับ เราก็ข้ามไปนะคะ นับวันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันที่ เก้า แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือเป็นวันที่ สิบ นะคะ ตรงนี้ก็จะตรงกับที่ ฟังก์ชัน workday คำนวณให้เป๊ะเลย ก็คือ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม อืม ตามนี้นะ อ่ะ โอเค ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชัน workday dot intl กันบ้างนะคะ อ่ะ ตรงนี้วันหยุดประจำสัปดาห์ เราสามารถกำหนดเองได้เลยนะ เขาไม่ได้ฟิกให้เราว่าจะต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่กันค่ะ เท่ากับ workday dot intl ใช่ไหมคะ มาละ ดับเบิลคลิกค่ะ start date ก็เลือกวันที่เริ่มทำโครงการเลย เราขอเลือกเป็นวันนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ใส่คอมมา days นะคะ เราขอเลือกเป็น สิบ วันเหมือนเดิม แล้วก็กำหนด weekend นะคะ ก็ใส่คอมมาก่อนเนาะ ถึงมันจะมาที่ weekend ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะ ว่าเราจะเอาเป็นวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าอาทิตย์จันทร์อะไรเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยเนี่ย ตรงนี้นะ หรือจะเป็นวันอาทิตย์อย่างเดียว จันทร์อย่างเดียว เขาก็เนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลย มีครบนะคะ ในที่นี้ ในที่นี้เราขอเลือกเป็นวันอาทิตย์อย่างเดียวแล้วกันนะคะ คิด เอ่อ ถือว่าบริษัทเราเนี่ยหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวเนาะ อ่ะ ก็ดับเบิลคลิกไปเลยค่ะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็กด enter ค่ะ นะคะ ตรงนี้จะออกมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ว่านับยังไงหลักเกณฑ์ของเขา นะ ทีนี้ อ่า วันหยุดของเราคือวันอาทิตย์วันเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเรานับอะค่ะ เราต้องนับวันเสาร์เข้าไปด้วยเนาะ เพราะวันเสาร์ก็คือวันทำงานเหมือนกัน ก็เริ่มนับวันที่ สิบ เป็นวันที่หนึ่งนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นวันอาทิตย์นะคะ เก้า สิบ ก็จะตกเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พอดี ก็ตรงกับที่ฟังก์ชัน workday เขาคำนวณให้นะคะ อืม อ่า ถัดไปมาดูตรงนี้ ถ้าเรามีวันหยุดประจำสัปดาห์ แล้วเราก็มีวันหยุดประจำปีด้วยนะคะ อืม เพราะเราจะให้ฟังก์ชัน workday เขาช่วยคำนวณให้เลยนะ เราก็ทำยังไง อ่ะ มาดู พิมพ์เท่ากับ workday แล้วก็เลือกเป็น workday.intl นะคะ เพราะเราจะกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์เองเนาะ อืม start date อ่ะฮะ เลือกเลย อ่า ตรง start date เราจะพิมพ์วันที่เองก็ได้นะคะ หรือว่าจะ อ่า มา มาเลือกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่เรานะ comma days นะคะ ก็คือ สิบ แล้วก็ comma weekend นะคะ อันนี้ก็ขอเลือกเป็นหยุดวันอาทิตย์วันเดียวเหมือนเดิมนะ อ่า Sunday only นะคะ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็ comma holidays นะคะ ตรงนี้เราจะใส่วันหยุดประจำปีเข้าไปด้วยเนาะ ก็ทำการเลือกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราขอกำหนดทั้งปีไปเลย เลือกทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด enter ค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนห้าเหมือนกันเลย เพราะอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขามีวันหยุดไหม สิบ วันเนี้ย ในวันหยุดประจำปีของเราอะค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ วันหยุดของเราในเดือนห้ามีแค่ มีแค่สามวันเนาะ ก็คือมีวันที่ห้า มีวัน เอ้ย มีวันที่หนึ่ง มีวันที่สี่ แล้วก็มีวันที่ ยี่สิบสอง ในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ สิบ วันเนี้ย เขาไม่ได้มีวันหยุด เพราะฉะนั้นก็จะตรงกันเลยนะคะ ตรงนี้ อืม เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนตรงนี้ อ่า ระยะเวลาในการทำโครงการที่เรากำหนดไว้เป็นสัก สิบสอง วันสิ อ่า สิบสอง วันก็ยังตกเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ขอเยอะหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนผิดนะคะ ขอโทษที เราก็ว่าละ ตรงนี้มันเป็นกำหนดวันหยุดตรงนี้นะคะ นี่นี่ ตรงนี้นะ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะ เมื่อกี้รีบไปนิดนึงนะ ดูตรงนี้ได้เนี่ย ถ้าเราไปคลิกที่ตรงไหนอะค่ะ เขาก็จะอยู่ที่รูปแบบของฟังก์ชันตรงนั้นเลย ตรงนี้อยู่ที่ days นะคะ อ่ะ ลองใส่ สิบสอง เหมือนเดิม อ่า ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า เดี๋ยวเราลองนับกันซิว่า สิบ วันนะคะ ระยะเวลาที่เรากำหนดที่จะทำโครงการโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า เนี่ยนะคะ แล้วก็มีวันหยุดคือวันอาทิตย์นะคะ ที่เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ แล้วก็มีวันหยุดประจำปีคือวันที่ ยี่สิบสอง จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ไหมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เว้นวันที่ ยี่สิบสอง ไปเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาพอดีนะคะ ตรงนี้ฟังก์ชัน workday เขาก็จะช่วยในการคำนวณให้เรานะคะ อืม อันเนี้ยมันเป็นระยะเวลาในการทำโครงการที่เล็กน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็สามารถนับวันเองได้ แต่ว่าถ้าระยะเวลาในการทำโครงการของเราเนี่ยเยอะๆเลย เราจะมานั่ง โอ้ นับเอาปฏิทินมากางอย่างนี้เลย แล้วก็นั่งนับนับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หักวันหยุดประจำสัปดาห์ หักวันหยุดประจำปี เราคิดว่าแบบนี้มันเสียเวลาเนาะ แล้วบางทีก็ตาลายด้วย เราก็ลองใช้ฟังก์ชัน workday กับฟังก์ชัน workday.intl เนี่ยเข้ามาช่วยในการคำนวณดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณตามตัวอย่างตรงนี้เลยนะ อันนี้เราขอลบไปก่อนนะ อืม นะคะ ตรงนี้ตามตัวอย่างบอกว่าเป็นโครงการพัฒนาสูตรขนมนะคะ ซึ่งเขามีระยะเวลาในการทำโครงการเนี่ย หกสิบ วันนะคะ ตามโจทย์บอกว่าจงหาวันที่โครงการแล้วเสร็จ คือวันที่เท่าไหร่ โดยมีข้อมูลกำหนดให้ว่าวันที่เริ่มทำโครงการเนี่ย คือวันที่ เก้า พฤษภาคม ระยะเวลาทำโครงการ หกสิบ วัน แล้วก็วันหยุดประจำปีก็มีลิสต์มาให้ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนลองทำไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะ ทั้งฟังก์ชัน workday และ workday.intl เลยนะ อ่ะ พิมพ์เลยค่ะ เท่ากับ workday อืม ตรงนี้อ่า start date นะคะ นี่ก็วันที่เริ่มทำโครงการนะ แล้วก็ days นะคะ ก็จำนวนวันเนาะ ตรงนี้เป็น หกสิบ วัน ตรงนี้บอกให้หักแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็กด enter ได้เลย อืม ก็จะตรงกับวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมเลยนะ วันที่โครงการจะแล้วเสร็จนะคะ อืม ตรงนี้นะ อ่า ถัดไปเป็นในส่วนนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน workday เหมือนเดิม แต่เพิ่มวันหยุดประจำปีเข้ามาด้วย อ่ะ ลองดูค่ะ เท่ากับ workday นะคะ start date วันที่เริ่มทำโครงการ comma days นะคะ ระยะเวลาในการทำโครงการ หกสิบ วันนะคะ comma holidays นะคะ ก็เลือกไปเลยวันหยุดประจำปีเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็กด enter เนี่ยค่ะ ก็ถ้าบวกวันหยุดประจำปีเพิ่มมาด้วยก็จะเสร็จโครงการนะคะ ในวันที่ ห้า สิงหาคมเนาะ อืม ถ้าทุกอย่างค่ะ เขามีข้อมูล list มาอย่างนี้แล้วอะเวลาเราคำนวณมันจะง่ายเนาะ เราก็แค่คลิกใส่ตามสูตรตามสูตรเลยก็รวดเร็วนะคะ อืม อ่า ต่อไปมาดูฟังก์ชัน workday dot intl บ้าง อ่า วันหยุดประจำสัปดาห์ เอาเป็นวันอะไรดี ขอเป็นวันเสาร์แล้วกันนะ สมมติบริษัทนี้หยุดวันเสาร์ พิมพ์เลยค่ะ เท่ากับ workday ตรงนี้จะเป็น workday dot intl นะคะ เพราะเราจะกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์เองเนาะ อ่า start date วันที่เริ่มทำโครงการ comma days นะคะ ระยะเวลาในการทำโครงการเนาะ เสร็จแล้วก็ comma weekend ตรงนี้เราจะกำหนดเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์ตรงอ่านก่อนนะ อ่า Saturday only นะคะ ตรงนี้ดับเบิลคลิกค่ะ เสร็จแล้วก็ comma อ๋อ ตรงนี้ยังไม่ใส่ holiday ใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้โจทย์บอกให้ใส่แค่วันหยุดประจำสัปดาห์ เพราะฉะนั้นก็ลบคำว่าออกก่อน แล้วก็กด enter ได้เลยนะ อืม ก็จะเป็นวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ นี่นะ เราทำไปตามโจทย์ที่เขากำหนดนะคะ อืม ถัดไปโจทย์ตรงนี้บอกว่าให้ใส่วันหยุดประจำสัปดาห์ บวกกับวันหยุดประจำปีด้วย อ่ะ ก็พิมพ์เลยค่ะ เท่ากับ workday อันนี้เราจะกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์เป็นวันเสาร์ เพราะฉะนั้นใส่ workday.intl นะคะ แล้วก็ start date คลิกเลยค่ะ comma days นะคะ ตรงนี้ก็คือระยะเวลาในการทำโครงการ หกสิบ วันเนาะ comma weekend ตรงนี้เลือกเป็นวันเสาร์อย่างเดียวใช่ไหมคะ ก็ Saturday only นะคะ ดับเบิลคลิก ตรงนี้ อ่ะ คอมมาอีกทีหนึ่ง เพราะเขาให้ใส่ holiday เข้ามาด้วยใช่ไหมคะ ก็คือวันหยุดประจำปี เพราะฉะนั้นก็มาคลิกที่ตรงนี้เลยค่ะ วันหยุดประจำปีทั้งหมดเนาะ ก็กดเลือกเลย เลือกทั้งปีไปเลยก็ได้ค่ะ ง่ายนะ โอเค เสร็จแล้วก็กด enter เนี่ยค่ะ เมื่อรวมวันหยุดประจำปีไปแล้ว วันที่ทำโครงการแล้วเสร็จก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันยี่สิบสี่ เป็นไงคะ ง่ายไหมอ่า อันนี้ก็จะช่วยในเราให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ตาลายด้วยเนาะอ่า อาจจะมีเพิ่มนิดนึงอะค่ะ ในส่วนของอ่าตรงนี้ค่ะ นะ คลิกตรงนี้ days เนี่ยค่ะ day เนี่ยค่ะ เอ่อ เขาจะกำหนดค่าเป็นค่าบวก ก็คือการบวกวันที่เพิ่มไปข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าตรง days เนี่ยค่ะ เขากำหนดตัวเลขหรือค่าเป็นค่าลบเนี่ย เขาก็จะทำการคำนวณย้อนกลับไปวันที่ก่อนหน้าให้เรา อ่า เดี๋ยวเราลองใส่ให้เห็นตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะคะ ตรงนี้สมมติว่าเราใส่เป็นลบสิบนะ days เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแสดงวันที่ก่อนหน้านี้ค่ะ หรือวันที่ย้อนกลับไปเนาะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะนะคะ ก็คือย้อนกลับไปอีก สิบ วันโดยไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าเป็นในส่วนของ workday ตรงนี้ค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ เอ่อ เราสามารถใส่จำนวนวันที่เป็นค่าลบได้นะคะอืมก็สำหรับฟังก์ชัน workday นะคะ ก็จบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเนาะอืมและคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงได้นะคะถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณมากค่ะ